น้องแจ่วบองเนื้อแจ่วบองหมูครับพี่น้องมีเผ็ดบ่เผ็ด เอาไปกินกับลวกผักครับพี่น้องแซ่บแซ่บ ปลาโขงทางนี่ก็หลายหลายพี่น้องมีเบิดทุกปลาครับพี่น้องปลาย่อนปลาตองปลาอีตูปลาเพียปลานางปลาเนื้ออ่อน ปลาข้างปลาครึ่ง หรือว่าปลาไหลก็มี มากระบกก็งามๆครับพี่น้องกระบก จิตลอหนูนาครับพี่น้องต่อแกะหมูปลา หลายครับพี่น้องของกิน หนูนาครับพี่น้องหนูนา หนูนาแล้วก็หนูอีหยังบุนี่ครับพี่น้องนี่ เอาไปขั่วไปแกงไปอ่อมครับพี่น้อง กระปูก็มีมาไหมไหมกระปู กระปูนาครับพี่น้อง หอยเดือก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องหอยเดือ ปลาเอือบครับพี่น้องปลาเอือบปลาบึกปลาอีตูปลาเพียเด้อพี่น้องเอาไปลาบไปก้อยไปซอย มาข้างนี้ก็จะมีตอแกะครับพี่น้อง สามร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้องหนึ่งกิโล หรือว่าหน่อไม้ก็มีครับพี่น้องหน่อไม้เอาไปแกงสดน้ำมันฮ้อนซุ่มกันครับพี่น้องตอนเที่ยงผักกระเดาครับพี่น้องผักกระเดาก็งามๆมีแหละเด้อครับพี่น้องมีขายแล้วกำละสิบบาทครับพี่น้องตลาดลานดอกจาน หรือว่าครับพี่น้องเป็นเห็ด ขอนขาวครับพี่น้องตลาดลานดอกจานเจ้าของฟาร์มมาเองครับพี่น้องถุงละหนึ่งร้อยบาทครับพี่น้องโอ้ยหลายๆงามๆ อืม หมูป่าหมูป่า โอ้ยสินค้าคือหน่อยแท้ทางนี่ หมูมีอีหยังเนาะ มาทางนี่ก็จะเป็นหอยเดือครับพี่น้องโอ้ยหลายแห่งหอยเดือ ขายแต่หอยคุณนายก็ได้
เริ่มเป็นราคาหอย
ถุงละ ถุงละจักบาทร้อยเศร้า
ร้อยสามสิบค่ะ
ร้อยสามสิบบาทครับพี่น้องหอยเดือ ราคาเริ่มขยับขึ้นเริ่มหายากนะครับอากาศมันหนาว
นี่แหละเด้เริ่มบ่มีเลย
กระปูก็หลายหลายครับพี่น้องกระปูถุงละห้าสิบบาทครับพี่น้องกระปูนา อาดมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เฮ็ดมึงนี่แหละกับน้ำใหม่มึงก็ขาย
ผักสวนครัวก็หลายครับพี่น้อง โอ้เห็ดป่าก็มีงามๆ หอยครับพี่น้องหอยจูบ โอ้หลากหลายครับพี่น้องมาทางนี้ก็จะมีตอมีนางจักจั่นครับพี่น้อง นางจักจั่นก็งามๆ เผือกครับพี่น้องเผือกบ่นี่แม่ เผือกก็มีเด้อครับพี่น้องหน้าหนาวเอาเผือกไปเผาครับพี่น้อง เผาเผือกกินครับพี่น้องกินกับข้าวเหนียว เก่า